นี่อันนี้คือไฮไลท์เลยนี่ พิซซ่ามาแล้ว
พี่แพมชิมดูอร่อยน้องออก็ว่า
ต้องให้คนนี้ต้องให้คนนี้เลยเพราะคนนี้เขาเก่งชอบชิมอาหารฝรั่ง
Happy holidays. Christmas is on its way.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมแต่วันนี้นะฮะเราจะมาพาทุกคนนะครับไปกินนะครับอาหารทะเลนะครับ แต่เป็นอาหารทะเลแบบ พิเศษนะครับ แบบไม่ใช่ธรรมดานะครับคือไม่ธรรมดานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นอาหารทะเลแบบบุฟเฟ่ต์นั่นเอง ผมไปทาน 3 รอบแล้วอันนี้คือรอบที่ 3 แล้วนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ถูกใจผมมากๆเลยนะครับซึ่งผมจะพาไปกินซึ่งอาหารมีเยอะมากผมบรรยายได้ไม่หมดหรอกครับแต่ว่าเป็นอาหารที่สุดพรีเมียมมากเลยนะครับผมแล้วก็ไม่จำแล้วก็อาจจะจำกัดเวลา 3 ชั่วโมงนะครับ สามารถนั่งกินได้ยาวบรรยากาศก็ดีมาก นะครับผม เอาละครับเดี๋ยววันนี้ผมไปแต่งตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวออกไป ทานอาหารทะเลกันนะครับผม
A few moments later.
โอ้โห สุดยอด อร่อย
แซลมอนเยอะๆจ้า
แซลมอนเยอะๆผ้าปลาแซลมอนเยอะๆ เป็นไงเจ๊ อร่อย ตัวเล็กสุด นี่ผ้าแซลมอน อร่อย ไม่เคยผิดหวังเลย
อร่อยไหมแพมลูก
เดี๋ยวเราไปมาลองผัดผงกะหรี่มาลองผัดผงกะหรี่กับหมึกผัดไข่เค็ม
อืม
อืม อืม อืม
ตักไปเลยลูก ตักไปเยอะ
ทะเลผัดผงกะหรี่อร่อยมาก
จะหายยังไงตั้งคำเลยนะ
เอาเลยเอาเลยทั้งคำ <laughs> สุดยอดมากเจ๊ <laughs> ว้าว คำโตๆ กรอบอร่อย
ทำลูก
อร่อยมาก ก็แบบกัดเข้าไปมันดังกรุบกรุบ กรุบอย่างนี้เลยแม่
อืมครับ
หมึกผัดไข่เค็ม
ข้าวหมดจานให้ด้วย ให้กินข้าวแค่จานเดียวนะลูก กุ้งเผามาแล้ว
นี่อันนี้คือไฮไลท์เลยนี่ก็คือสปาเกตตี้เส้นดำไข่กุ้งชีส
ที่เส้นดำ
ทีมจัดเลยที่ทีมจัดเลย นี่ โอ้โห
ทำ อร่อยไหมลูกไม่ทำ
ดู
ม้วนม้วนม้วน
ม้วนม้วน ว้าเป็นไงอร่อยเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย <laughs> ยิ้มเลยอ่ะ น้องรอมาแล้วเดี๋ยวจะของเดี๋ยวเราลองบ้าง <laughs> อ่ะกุ้งด้วยกุ้งด้วย
ไม่ทำ
เจ๊จ๋าลองเลยจ้าเจ๊
พี่เอามาเลยกุ้งอ่ะ เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวลงแล้วส่งไป
อร่อยอร่อย
ค่ะ
ไม่อร่อยแบบเหมือนครั้งที่มากินก่อนหน้านี้ก็คือรสชาติอร่อยมาก
ไป
คือ
อันนี้ลงนี่ลูกเอาถ้วยน้ำจิ้มลูกขยับออกแล้วโอเค
ฟินอ่ะคือใครที่ชอบสปาเกตตี้นี่ฟินมากบอกเลยฟินมากๆต้องมาลองนะครับร้านป้าบุญล้อมสาขา 2นะครับ
อ่ะ ลูกอ่ะไป ไปนู่นฝากไปหน่อยทีมฝากไปทางนู้น
นี่อ่ะ
งั้นเก็บความเด้อ ไปเลยลูกนี่อันนี้เนี่ยปลามาแล้วแถมเลยเอาลูกไป
มาเพิ่มตอนนี้มีอาหารมาเพิ่มคือกุ้งแช่น้ำปลา
ไปทางนู้นลูก
แล้วก็ ปลากระพงทอดน้ำปลานะฮะ แล้วก็ กุ้งเผาของเราสองจานเอ้ยสองถาด กุ้งแช่น้ำปลา นี่ กุ้งแช่น้ำปลานะครับนี่ อร่อยมาก ฟินมาก คือกุ้งเขาดีมากกุ้งเขาสดมากนะครับ แล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลาเสร็จก็ต้องนี่ผ้าแซลมอนเลยครับตัดเลี่ยนไปหน่อย หอมอร่อย รสชาติคือกลมกล่อมกำลังดีมากเลยครับ ว้าว ไม่ไหวละ กุ้งเผานะครับ อร่อยมาก กุ้งนี่เด้งเด้งสุดๆเลยเด้งเด้งหนึบเลยอ่ะ
ดึงเลยเหรอ
เด้งดึงเลยอ่ะ เป็นไงเจ๊ กินอะไรไปแล้วบ้างเจ๊อ่ะ ของเจ๊กินอะไร กินใช่ไหมยำแซลมอนไข่เค็มใช่ไหม เป็นไงเจ๊รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเนาะ เอาม้วนเลยเจ๊
อ้ำเลยม้วนม้วนอ้ำเลย เอากุ้งเอาไข่กุ้ง
เอาไข่กุ้งเอากุ้งด้วยดิเจ๊โอ้โห กุ้งไปด้วยกุ้งไปด้วย
พิซซ่ามาแล้ว แถมพิซซ่ามาแล้วลูก
เป็นไงเจ๊ กุ้งกุ้ง
เอานั่นออกดีกว่า
จ้า ซามาแล้ว
พี่แพมชิมดูอร่อยน้องออก็ว่ากินที่ไหนก็
ต้องให้คนนี้ต้องให้คนนี้เลยเพราะคนนี้เขาเก่งชอบชิมอาหารฝรั่งคนนี้ ไหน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 ชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อย
โยงมาเฉย
ชิมให้ดูหน่อย เฮ้ยถือเลยถือ นี่ดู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 ชีส ยืดมาก จัดเลย
อืม
นี่กุ้งดองน้ำปลานะครับเป็นไง
อร่อยนะ
รสชาติคือเป็นไง
หวานหวานด้วยกลิ่นซีอิ๊วอ่ะ โอ้ย
น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะฮะอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยฮะอาหารทั้งหมดอยู่ตรงนี้คือเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผม หน่วยบุฟเฟ่ต์ราคา 499 บาทนะครับใช้เวลา 3 ชั่วโมงแต่เรากินหมดเนี่ยกินหมดครึ่งหมื่นนะครับนะ
ใช่
ถือว่ามานี่คือคุ้มมากเหมือนกับจะถล่มร้านเขาเลยว่าได้นะ
แอม
นี่พิซซ่านะครับ อร่อยนะครับแป้งนุ่ม หอมด้วยหอมชีสและชีสเยอะมากเลยนะครับ หอมแป้งอ่ะ คือแบบเคี้ยวเพลินมากเลย พูดได้คำเดียวคืออื้อหือคือไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามันอร่อยจนบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้
มืออย่างเดียว
อ้าวมันกุ้งเยิ้มๆเลย
กินกุ้งดิบไหมนะ
อือหือ อือหือ เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย อืม ฟิน เรากินของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงในคิวของของหวานแล้วนะ ของหวานก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ตามที่ถ่ายให้ดูเลยนะครับ ซึ่งเป็นของหวานที่น่ากินและอร่อยทุกอย่างเลยนะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วผมว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะชอบนะฮะ อือหือ
ได้ตั้งหลายลูก
อืม
พี่แพมถ่ายเป็นลูกสวยๆ
อืมหอมละมุนมากเลย ทำกุ้งชีส
อ้าว ออกทิชชู่นั้นเช็ดซ่อมออก
บราวนี่กินกับไอติมนี่สุดยอดเลย
ให้พี่แพม แพมอะไรเช็ดลูก
อืม
เนี่ยมัน
บราวนี่เขาอร่อยมาก ต้องลองเลย ก็ให้มาแค่อันเดียวเอง
เอาให้พี่กินหน่อยอันนึง
เดี๋ยวไปสั่งอีก
อืม
เวลาเราจะสั่งของหวานนะครับ ก็คือนำคูปองนะครับ ที่เขาให้ตั้งแต่ตอนเข้าร้านนะครับผมมายื่นให้กับพี่พนักงานนะครับผมพี่พนักงานก็จะรอรับคูปองนะครับ ซึ่งพี่เขาบริการดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะเราก็ยื่นมาเลยนะครับผมพี่เขาก็จะเอาคูปองนะครับไป
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ แล้วก็เตรียมของหวานให้เรานะครับผม ระหว่างที่เรารอของหวานนะครับ เราก็จะมาชมวิวกันก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนกดติดตามเพจ TanTai Ch Channel ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ผมทำนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม
ว้าว ไอติมช็อกโกแลตนะเนี่ย มีโอริโอให้ด้วยอะ
เป็นหมีลังกา ถ้าใช้ฟิลเตอร์แล้ว
ของหวานนะฮะไอติมช็อกโกแลต
ปากน้องมันแดงเป็นผู้หญิงเลยครับก็เลยไม่ใช้
อ๋อเป็นผู้หญิง เพราะนี่อันเนี้ยแพมใช้ฟิลเตอร์
อืม
ใช่จ้ะ
เออ
ของน้องมันจะปากแดงก็เลย
อร่อย
อ๋อก็เลยไม่ใช้โอเค
ไม่ใช้
ของน้องต้องใช้ภาพบุคคลใช่ไหม
นอกจากน้องจะ ใช่จ้ะนอกจาก
หน้าชัดหลังเบลอ
แต่ว่าถ้า
อืม
นี่
อืม
กินไอติมด้วยไอติมเขาอร่อยมากเลยนะ
อืมอืม
นี่แต่ว่าบราวนี่เขาอร่อยกว่า
โอเคอ่าฮะมาอีกแล้วฮันนี่โทส
เฮ้ยโหช็อกโกแลต
อ๋อโอเค อ่ะ จะลงเลยไหม
อืม
จะลงเลยไหม ลงอันไหน อุ้ยมีกล้วยด้วยใช่กล้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นกล้วยฮะเป็นกล้วย
โอเคโอเค ไปไปไปตักแล้วครับตักแล้วครับ ค่อยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค อืม
อร่อย ฟินมาก
อ่าฮะอ่ะ มาอีกแล้ว
แม่เธอเข้ามาถ่ายรูปหน่อย
โอเค อือฮึ อืมกรอบนอกนุ่มในอืม อันนี้อร่อยนะ
อืมอร่อย
อร่อย
หอมเนย
หอมเนย
ขนมปังกรอบร้อนๆเลยจริงๆกินคู่กับไอติมนี่ฟินสุดๆเลย
กล้วยหอมก็อร่อย กล้วยหอมไม่เยอะ
เนี่ยแม่กินคอมคู่กับสตรอเบอรี่ด้วยก็โอเคนะ
อันไหน
คู่กับสตรอเบอรี่ใช่
เอามาจากเชียงรายให้กล่องนึงในรถ
ดีจัง
ลูกใหญ่
พอเรากินของหวานเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมตัวที่จะถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านนะครับผม ก็วิวเขาก็จะสวยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนเย็นนะครับเนี่ยครับพระอาทิตย์จะแบบตกนะครับผมวิวเขาจะสวยมากนะครับ เหมาะมากเลยนะครับการถ่ายรูปนะ